ผมอายุ 25 ปี เช้าๆเนี่ยไม่เคารพธงชาติเลยครับ อยากอสุจิเยอะๆ ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยอยากเต็มที่ 100% ต้องทำยังไงครับ
โอ้ยต้องกลับไปย้อนดูเรื่องไลฟ์สไตล์ก่อนเลย เพราะปกติอายุ 25 เนี่ย ไม่ควรที่จะไม่มี morning erection มันควรจะต้องมีในระดับหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าอายุยังไม่ได้เป็นเกณฑ์แบบโอ้โหฮอร์โมนจะตกอะ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเป็นในอายุน้อยแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับพวกฮอร์โมนตกหรือไม่มี morning erection นะคะ อาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอเพราะพี่ว่าอายุน้อยเกินไปเพื่อที่จะดูว่ามันมีฮอร์โมนผิดปกติจริงหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดเพราะปกติแล้วที่เราเจอปัญหาเรื่องการแข็งตัวหรือไม่มีพวกนี้นอกจากเรื่องฮอร์โมนก็คือโรคคุณภาพของหลอดเลือดอาจจะมีปัญหา
อืม
ซึ่งมักจะเจอในคนที่ออกไขมันสูงเป็นเบาหวาน
ค่ะ อืม
น้ำตาลเยอะอ่ะโรคอ้วนอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ปัจจัยที่เราควรจะต้องไปดูนะ นอกเหนือจากไอ้พวกปัจจัยร่วมอื่นๆที่บอกไปแล้วคือโรคประจำตัวต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ที่มีผลทำให้ฮอร์โมนผู้ชายมันผลิตได้ไม่ดีอันดับแรกนะคะ ก็คือเรื่องการนอนที่บอกไปแล้วนะ
อืม
ถ้าเกิดว่านอนน้อยกว่า4ชั่วโมงนะเราพบว่าคนที่นอนประมาณเฉลี่ย3ชั่วโมงต่อวันเนี่ยก็คือตายเร็ว
โอ้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรานอนได้เฉลี่ยแค่3ชั่วโมงเริ่มมาผิดทางละ อาจจะต้องไปดูว่าเราจะจัดการตารางชีวิตใหม่ยังไงนะเพราะคนเราอย่างน้อยเนี่ยนอนเพื่อประทังชีวิตได้เนี่ยเราพบว่าต้องนอนอย่างน้อย4ชั่วโมง
ค่ะค่ะ อืม
แต่จำนวนชั่วโมงการนอนที่ดีควรจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ฟิกซ์ตายตัวก็ขึ้นกับว่าตื่นมาตอนเช้าสดชื่นดีหรือเปล่า
ค่ะค่ะ อืม
เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่เจอก็อยู่ในช่วงอย่างเงี้ย6-8 6เนี้ยยังหยวนๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาคือ timing ที่เราเข้านอน
อืม
ถ้าสมมุติบอกว่านอนได้เกิน8ชั่วโมงจริงแต่ว่าอาจจะแบบเล่นเกมทำงานนอนตี
<chuckles>
5ตี 4ตี 5อย่างเงี้ยเราไปตื่นเที่ยงเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้
อา
เพราะว่าอยู่เข้านอนตอนตี 4เนี่ยกว่าจะเข้าไปสู่ระยะของหลับลึกที่เป็นระยะที่มีการเขาเรียกว่าจัดเรียงสารสื่อประสาทต่างๆมีการหลั่งฮอร์โมนที่มันเป็นฮอร์โมนช่วยเรื่องฮอร์โมนผู้ชายฮอร์โมนช่วยเรื่องกล้ามเนื้อลดไขมันในช่องท้องอะไรพวกนี้เนี่ยกว่ามันจะผลิตออกมาได้เนี่ยมันต้องหลับลึกแล้วซึ่งอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาประมาณ
อืม
60-90 นาทีก็แปลว่ากว่าจะหลับลึกก็คือช่วงตี 5ซึ่งกำลังจะเช้าแล้วจ้ะ
ค่ะอา
ซึ่งปกติพอกำลังจะเช้าแล้วเนี่ยเป็นช่วงที่ฮอร์โมนความเครียดคือคอร์ติซอลมันจะต้องมีการหลั่งขึ้นเพื่อเตรียมให้เรารู้สึกพร้อมที่จะตื่นในตอนเช้าของวันถัดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ฮอร์โมนที่มันจะช่วยเรื่องฮอร์โมนเพศอะไรพวกนี้มันก็จะหลั่งได้ไม่เต็มที่แล้ว
ค่ะค่ะ
แล้วหลายๆคนพอนอนผิดเวลาแบบนี้ก็มักจะนอนไม่มีคุณภาพบางทีก็หลับๆตื่นๆเป็นต้นอันนี้เรื่องนอนนะคะอันที่2ก็คือเรื่องของการใช้พวกสารเสพติดนะคะไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์เนาะหรือว่าบุหรี่เนี่ยมีผล
อืม ค่ะ
นะคะในการที่จะทำให้การทำงานของฮอร์โมนผู้ชายเนี่ยมันพร่องได้ไวกว่าปกติถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายให้มีกิจกรรมที่เรากระฉับกระเฉงตลอดเวลาเช่นทำงานบ้านหรือลักษณะงานสมมติถ้าอยู่ในโรงงานก็คือเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งโดยเฉลี่ยอย่างน้อยก็ควรจะต้องเดินได้อย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงเป็นต้นนะถัดมาก็คือเรื่องอาหารถ้าเกิดว่าวันๆเราทานอาหารที่มัน มีแต่ของไม่ดีต่อสุขภาพเช่นชอบทานอาหารรสจัดทานแต่พวกยำใส่ผงชูรสมาม่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากินแต่ของฟาสต์ฟู้ดที่มันหาได้ง่าย
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งหรือว่าไฮโซขึ้นมาหน่อยก็ไปกินแมคโดนัลด์ Texas Chicken KFC อะไรเงี้ย
<laughs>
พวกนี้มันก็เป็นอาหารที่ทำให้เราอิ่มท้องแต่พลังงานสูงแล้วก็มีของชั่วค่อนข้างเยอะของชั่วในที่นี้คืออะไรผงชูรสที่เราไม่ต้องการนะคะมีเรื่องเกลือที่มันเกินความต้องการของร่างกายมีเรื่องของน้ำตาลที่เกินความต้องการของร่างกายอันนี้
อา ค่ะค่ะ อืม
เป็นอย่างง่ายๆนอกจากนั้นยังไม่ต้องพูดถึงปริมาณน้ำมันเวลาที่เราใช้ในพวกอาหารพวกทอดๆต่างๆเนาะถัดมาเนี่ยอีก2ปัจจัยมันก็จะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าการมีส่วนร่วมในชุมชนอะไรพวกนี้แต่ว่าพวกนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่อง
ๆค่ะ อืม
ฮอร์โมนชัดเจนเท่ากับเรื่องออกกำลังกายเรื่องของอาหารหรือว่าเรื่องของการนอนแล้วก็ใช้สารเสพติดนะคะปัจจัย4อย่างนี้เป็นอันที่เราอาจจะต้องไปดูซิตัวที่มันจะเป็นตัววัดว่าเราต้องเริ่มใส่ใจพวกนี้แล้วหรือยังนอกเหนือจากเรื่องการไม่แข็งตัวของน้องชายในตอนเช้าเนี่ย
อืมๆ
ก็คือในเรื่องของน้ำหนักเราก็จะเอาน้ำหนักเนี่ยดูเป็นตัวคัดกรองคร่าวๆได้ว่าถ้าน้ำหนักเราเป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองหรือว่าหารด้วยตารางเมตรเนี่ยออกมาเกิน23เนี่ยในคนไทยเนี่ยแปลว่ามีภาวะเสี่ยงน้ำหนักเกินนะคะ
ค่ะ อา
ก็ต้องมาใส่ใจเพราะไลฟ์สไตล์ที่ดีเป็นตัวที่ทำให้ฮอร์โมนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีและปึงปังไปได้ตลอดค่ะยาหรือว่าตัวช่วยตัวอื่นเนี่ยชื่อมันบอกอยู่แล้วคือตัวเสริมยาก็ใช้เมื่อเรามีข้อบ่งชี้หรือว่ามีปัญหาจริงๆเพราะฉะนั้นการที่เราจะปึงปังไปได้นานๆเนี่ยอยู่ที่ไลฟ์สไตล์เป็นหลัก
อืม อืม
รักคืออะไร